นะครับผมวันนี้คลิปเฉพาะกิจนะครับ พอดีมายกยอลองดูนะครับจะเอาปลาซิวไปใส่ตู้นะครับนี่ได้มาเยอะเลยซิวควายนะครับซิวควาย นะครับวันนี้ก็ได้เตี่ย <coughs> ครับเตี่ยพ่อตานะครับมาช่วยยกให้ นะครับก็อันนี้มันจะเป็นน้ำจืดนะครับเป็นแม่น้ำอ่าเป็นบ่อพักน้ำก็คือตรงท่อเนี่ยถ้าถอดถอดท่อใช่ไหมครับเตี่ยมันจะเอาแม่น้ำจากคลองจากบางปะกงจากแม่น้ำบางปะกงเข้ามานะครับคลองจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่เขาจะทำท่อเชื่อมกันตรงนี้จะเป็นบ่อกุ้งทั้งหมดเลย นะครับ ก็เวลาเกษตรกรเขาจะทำเขาจะยก ปล่อยน้ำจากแม่น้ำบางปะกงเวลาตอนน้ำมันขึ้นนะครับเปิดท่อเนี่ยแล้วน้ำมันก็จะเข้ามาในบ่อนี้พอพักน้ำเป็นน้ำเค็มอ่าเป็นน้ำจืดอันนี้วัดความเค็มได้ระดับห้านะครับเขาก็จะสูบเข้าบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับไปเลี้ยงกุ้ง นะครับผมอันนี้ก็เลยลองลองมายกเพราะว่าเตี่ยเขาบอกว่าในบ่อเลี้ยงกุ้งมันมันมันไม่มีมันเป็นน้ำเค็มใช่ไหมครับเตี่ยออกก่อยๆใช่ไหมครับมันจะไม่มีก็เลยตรงนี้เป็นบ่อน้ำจืดหน่อยนะครับลองยกมาเซตแรกนะครับโอ้ ได้มาหลายตัวเลยนะครับหนึ่งสอง ประมาณน่าจะ เท่าไหร่อ่ะสิบหลักสิบได้นะครับก็เลยผมเลยถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับโอ้ไม่คิดว่าจะได้นะครับ ว่าผมพยายามตามหาแหล่งปลาซิวนะมันไม่มีนะครับ
ชาวร็อคบอกไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูในตู้อีกทีนะครับพอดี อ่าสองตรงนี้มันจะไม่เห็นด้านข้างนะครับว่าสีสันเขาเป็นยังไงนะครับแล้วผมไม่อยากหยิบขึ้นมาเพราะว่ามีมีช่อง อ่าที่รู้จักกันนะครับที่พี่เขาทำ YouTube เกี่ยวกับนักล่าปลากัดนะครับแล้วช่องพี่เขาโดนปิดนะครับเรื่องจากเรื่องแบบทาง เอ ไอ ของระบบ YouTube มันตรวจจับว่าเป็นการทรมานสัตว์นะครับเพราะว่าพี่เขาเวลาจับปลากัดอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะฉะนั้นผมไม่ไม่กรอบไม่ไม่ กรอบขึ้นมาเขาเรียกอะไรไม่ยกขึ้นมาแล้วกันเดี๋ยวไปดูในตู้อีกทีนะครับปลาเข็มก็เริ่มมาตรงยอเนี่ยเต็มเลย แต่ไม่รู้จะเข้ายอให้หรือเปล่า <laughs> นะอยู่ผิวน้ำเห็นไหมครับเนี่ยผมเดินเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาจะหนีนะครับก็เลยซูมเข้าไปไม่แน่ใจเห็นชัดไหมนะครับเต็มเลยอันนี้ก็เนี่ยปลาเข็มวนเวียนเต็มยออ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูนะครับรอบนี้จะได้ไหม ติดปลาเข็มมาด้วยเถอะปลาเข็มอยู่ผิวน้ำ
มันหนีแล้ว
ว้าไม่เข้าแล้วถ้างี้ไปยกตรงหน้าบ้านน้าแสงได้ไหมครับเตี่ย
อุ้ยนั่นมันก็ไอ้ไอ้เพียนหางแดงอะเนี่ย
อ๋อโซนนั้นจะเป็นปลาโซนปลาตะเพียน
อืม
อ๋อโอเคงั้นเอาโซนนี้แหละ อย่างน้อยมันมีแหล่งปลาซิวควายอุ้ยโดดโดด อุ้ยมันโดดสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มันจะโดดตู้ผมไหมเนี่ย <laughs> มันเป็นปลาธรรมชาตินะครับอันนี้ปลาธรรมชาติจริงๆนะครับหรือศัพท์ในวงการเรียกกันว่าปลาป่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่เขตป่าสงวนนะครับเป็นเขตบ้านเขตบ้านตัวเองนะครับ นะครับไม่เขตป่าสงวนอะไรนะครับถ้าเป็นเขตป่าสงวนเช่นน้ำตกหรืออะไรเงี้ยเราไปเอาเนี่ยผิดกฎหมายนะครับ นะต้องขอคือต้องอาจจะต้องขออนุญาตทางเจ้าหน้าที่เขาอาจจะด้วยการเอาไปวิจัยหรือไปศึกษาไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นเคสๆไปนะครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับลองยกยอ สามสี่ รอบก็ไม่เข้าแล้วนะครับ เขาอาจจะตกใจหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลองยกดูอีกทีนะครับนะครับผมพามาดูปลาเข็มฝั่งนี้นะครับ แต่เห็นตะเพียนแดงบานเลย เนี่ยนะเดี๋ยวนะซูมลงให้ดูเนี่ยนะนี่นี่นี่นะครับอันนี้ฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับปลาเข็ม ไม่แน่ใจว่ามันเอาไปเลี้ยงในตู้ไม้น้ำได้ไหมเดี๋ยวผมลองไปโพสต์ถามในกลุ่มดูก่อนนะครับว่าถ้าถ้าสามารถเลี้ยงได้คือไม่ไม่กินต้นไม้หรือไม่กินสัตว์อื่นนะครับก็อาจจะลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับแต่เพียนแดงเต็มเลยนะครับ เยอะมากนะครับ ฝั่งนี้ไม่น่ามีปลาซิวหรอกนะครับดูจากตะเพียนแดงที่มีอยู่ตะเพียนแดงพวกนี้ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมแต่ อ๋อ กินอาหารเม็ดเหรอครับน้าแสง มันมาเองของมันใช่ไหมครับแล้วมันก็ เกิดเองในนี้เลยอืมเยอะมากนะครับ ตะเพียนแดงนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเตี่ยลองให้อาหารให้ดูนะครับ <laughs> ยังกับปลาแบบ แบบไอ้ที่เขาเรียกอะไรอะ บ่อข้างๆวัดอะไรพวกนั้นอะ <laughs> เขตอภัยทานมันก็จะเยอะๆประมาณเนี้ย อ๋อแต่มันไม่โตกว่านี้แล้วใช่ไหมครับได้ได้ได้ไซส์เท่านี้เหรอ อืม ตะเพียนเขาเรียกอะไรครับเตี่ยตะเพียนหางแดงนะครับก็ได้คลิปให้อาหารปลาไปด้วย <laughs> เยอะจัดเลยขึ้นมายังน้ำตื้นเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองยกช่วงเย็นอยู่ดูนะครับแต่ว่ายอไม่อยู่นะครับสายเตี่ยเขาเอาเอายอไปบ่อกุ้งนะครับก็เดี๋ยวเดินไปดูอันนี้ ผมมาลองยกรอบนึงแล้วนะครับตอนที่แบบเอายอแช่ไว้นะมันเข้าแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็มีปลาเข็มเข้าตัวนึงแล้วก็ผมพยายามช้อนเอาผิวน้ำก็ได้มาทั้งหมดห้าตัวอยากเอาไปลองเลี้ยงดูนะครับ เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับปลาเข็มตัวเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปลองเลี้ยงดูนะครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตส่วนมากเขาจะว่ายผิวน้ำนะครับก็เลยคิดว่าไม่น่าเป็นพิษเป็นภัยอะไรต่อต้นไม้หรือสิ่งมีชีวิตในตู้นะครับก็เดี๋ยวค่อยสรุปกันอีกทีเดี๋ยวตามล่าหายอกันยออยู่ไหน <laughs> นะครับในกล้องมันอาจจะสั่นนิดนึงนะครับพอดีผมไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นนะครับเป็นการถ่ายแบบเฉพาะกิจนะครับเมื่อสักครู่เพิ่งวิ่งไปส่งหมูกระทะมา <laughs> ก็เลยมาแวะนะครับว่าจะมาแวะยกดูนะครับอ่ายออยู่นี่ นะครับ อันนี้เตี๋ยเขายังไม่ได้มาติดเครื่องนะครับเดี๋ยวเขาต้องมาติดเครื่องตอนกลางคืนนะครับปั่นเพื่อให้มันเกิดระบบออกซิเจนในบ่อกุ้งนะครับช่วงกลางคืน ผมจะยกมือเดียวไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> ผมจะต้องใช้มือขวานะครับผมจะถ่ายยังไงเนี่ยมาคนเดียวด้วยอันนี้ผมถือกล้องมือซ้ายจะพยายามนะครับภาพอาจจะส่ายไปส่ายมานะครับ โอ้หนักจัด อันนี้เขาจะเอาไว้สำหรับยกดูว่าว่ากุ้ง ในบ่อไซส์เท่าไหร่แล้วนะครับพอดีผมจะยกให้ดูแต่พอดีกุ้งมันน่าจะออกยอไปแล้วล่ะนะครับยกดูว่ากุ้งประมาณไซส์ไหนแล้วนะครับประมาณนี้ นะครับแต่ว่าถ้ายกบ่อนี้ส่วนมากมันจะติดอ่าบูจุนนะครับติดติดติดกุ้งฝอยกับบูจุนนะครับช่วงนี้กุ้งฝอยเยอะมากนะครับ แต่บูจุนไม่ไหวนะครับบูจุนซดกุ้งผมเกลี้ยงตู้เลยนะครับนะผมก็เลยไม่เอานะครับเดี๋ยวผมเอายอไปยกตรงฝั่งนู้นนะครับอาหารที่เอาไปใช้ล่อก็จะเป็นอาหารกุ้งเม็ดจมนะครับอันนี้ผมก็ไปเลี้ยงกุ้งแคะในตู้ด้วยนะ ก็กินดีนะครับกินดีแล้วก็สีก็สดดีเหมือนกัน นะครับอันนี้เบอร์อะไรไม่แน่ใจ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอายอลง สักผมจะเอาลงไว้สักสัก สิบห้านาทีแล้วกันนะครับ สักสิบนาทีพอละนะครับ โอ้ยหนักหนัก หนักใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวนะจะไปกลางๆหน่อย โอ้ยมันมันมันลอยน้ำเดี๋ยวอ่ะโอเค มันลอยผิวน้ำ ผม <laughs> ผมทำมือเดียวไม่ถนัดมือซ้ายด้วย แล้วมันหนักนะครับ จะออกไปไกลกว่านี้เดี๋ยวสักครู่นะครับขอวางกล้องก่อน ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะครับ ก็ประมาณห้านาทีนะครับ <laughs> ผมคงรอนานไม่ได้ครับ ฟ้ามันเริ่มมืดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะมืดซะก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว <laughs> ผมเอาขึ้นเลยได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ก็พรุ่งนี้ค่อยๆว่ากัน นะครับ แล้วผมก็ไม่รู้พฤติกรรมซิวซิวควายด้วยนะครับ ว่าเขาหากินแบบ คือยังไงอะพอช่วงเย็นเขาจะเริ่มกลับ คือปลาป่าบางทีอาจจะพอเริ่มฟ้าเริ่มมืดอาจจะหาที่นอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่ชัวร์ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวผมรีบยกลองดูเลยแล้วกันนะครับ ถือมือซ้ายเหมือนเดิมนะครับ ยกมือขวาหวังว่าจะจะต้องยกให้รวดเร็วที่สุดนะครับ โอ้ย โอ้ยไม่ได้อะไรเลย มันไม่ได้ ได้กุ้ง ได้กุ้งฝอยมาตัวเดียวครับ เอออาจจะด้วยว่าผมยกช้าด้วยนะครับเดี๋ยวปล่อยคืน กุ้งฝอยก็ไม่ไหวนะครับกินต้นไม้นะครับ ผมเคยเอาไปลองเลี้ยงดูแล้วนะครับกินต้นไม้ อ่าเดี๋ยวมันมีอีกสถานที่หนึ่งนะครับ นี่ ตรงคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำบางปะกงโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปเอายอไปวางดูสักแป๊บหนึ่งเผื่อมันได้เพราะว่าผมลองไปเล็งแล้วมันมีแบบเหมือนปลาแต่มองไม่ชัดนะครับเป็นปลาเดี๋ยวพาไปดู อ่านะครับจุดคลองตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ คลองที่เชื่อมโดยตรงกับแม่น้ำบางปะกงเลย นะครับมันจะเป็นเลนนะครับเป็นเลนตามเลนเนี่ยมันจะมีปูด้วยผมเคยเห็นอยู่เป็นปูตัวสีแดงๆนะครับผมไม่แน่ใจเขาเรียกปูอะไรนะครับสวยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเหมือนว่าเขาเขาจะอยู่น้ำก่อยน้ำเค็มหรือเปล่าหรือไม่อยู่ในน้ำผมไม่แน่ใจนะครับเลยไม่ได้จับไปลองเลี้ยงนะครับ เอ่ออันนี้เห็นไหมมันจะมีปลาระยิบระยับระยิบระยับไม่รู้ปลาเล็กปลาน้อยอะไรครับผมมองไม่ถนัดนะครับแต่น้ำก็ค่อนข้างใสนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอายอลงก่อน เอายอลงไปแล้วนะครับก็น้ำค่อนข้างใสเลยนะครับแต่ก็ยัง มองไม่ชัดนะครับเท่าไหร่แต่ก็เหมือนจะมี เดี๋ยวนะคงต้องรอรอ คือมันมีน้ำเห็นไหมน้ำจุดจากเชือกมันหยดหยดลงแล้วผมไม่แน่ใจว่าปลามันจะตื่นหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวจุดนี้รออีกสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวมาลองยกดูนะครับนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆย่องเข้าไปแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขอ ตั้งกล้องไว้นี่เนาะ เดี๋ยวผมอยากยกสองมือให้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะยกได้นะครับ อุ้ยบานเลย อุ้ยอุ้ยเต็มเลย โอ้ยโอ้ยล่วงล่วง โอ้ยโดดออกตั้งเยอะ โอ้โห โอ้ได้ กุ้งอ่ะ <laughs> กุ้ง เอ้ย เดี๋ยวไปดูตรงนู้นแล้วกันนะครับ นี่นะ จริงๆผมได้ปลาซิวเยอะเลยนะครับมันโดดออกนะผมยกช้านะครับ คือไม่ใช่มืออาชีพนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่เกษตรกรมืออาชีพอ่ะเดี๋ยวเราไปคัดตรงนู้น แล้วก็ได้กุ้ง ไม่แน่ใจว่าเป็นกุ้งใหญ่หรือว่ากุ้งอันนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูอ่ะ อุ้ยได้ปลาซิวแปลกๆด้วยนะครับ อุ้ยผมได้แหล่งยกปลาซิวแล้วในส่วนนี้เป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดออกแล้วกันนะครับผมกลัว ผมกลัวอ่าช่องผมโดนไอ้ระบบ เอ ไอ มันตรวจจับว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับเหมือนช่องอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับช่องประกาศนะครับ ฉะนั้นอาจจะไม่ได้เห็นตอนจับปลานะครับเดี๋ยวผมรีบจับลงก่อนมันมีซิลแปลกๆมีอะไรเยอะเลยนะครับอ่านะครับอันนี้ผมมายกอีกวันหนึ่งนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ เนี่ยในกล้องนะครับมันอาจจะไม่ชัดพอดีผมซูมเข้าไปนะครับไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้มากนะครับฝูงใหญ่เลยนะครับ ทำไงผมจะยกได้เนี่ยนะครับแต่ ก็ไม่ชัวร์ว่าจะยกขึ้นได้ทั้งฝูงหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ผมเอาลงไปพักหนึ่งเดี๋ยวผมรอให้เขา ไอ้นี่ก่อนให้เขาแบบ ตายใจก่อนนะครับ นะฮะเพราะว่าผมเพิ่งเอาลงไปนะครับอันนี้เป็นบ่อในคลองเลยนะครับคลองแม่ข้างแม่น้ำอ่าคลองข้างข้างบ้านนะครับที่เชื่อมกับแม่น้ำบางปะกง นะครับเดี๋ยวรอรอฝูงนี้ นะครับ แต่ลองลองยกไปรอบเมื่อกี้นะครับได้มาประมาณสามตัว นะครับที่ยกทันนะครับอันนี้ผมสลับตำแหน่งมามาลองวางยอตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมผมวางตรงนี้นะครับได้มาสามตัวครับซิวควายเหมือนเดิมนะครับดูแล้วน่าจะมีแต่ซิวควายนะครับแล้วก็พวกอ่าอ่าบูบูกล้วยนะครับบูกล้วยที่ได้นะครับนะครับอันนี้วันที่สองนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับก็โอเคนะตอนนี้นะครับอ่ายกจากบ่อ บ่อข้างบ้านนะครับข้างเล้าหมูเก่านะครับอันนี้ยกรอบเดียวนะครับอันนี้ยกรอบเดียวส่วนบ่อฝั่งคลองนะครับคลองที่เชื่อมแม่น้ำบางปะกงยกไปสามรอบนะครับก็ได้ได้เยอะอยู่นะครับนี่รวมๆกันก็จะประมาณนี้นะครับไอ้ฝั่งที่อยู่ในบ่อข้างเล้าหมูจะเป็นตัวใหญ่นะครับน่าจะเขาน่าจะอยู่มานานแล้วนะครับแต่ว่าฝั่งที่เป็นคลองที่เชื่อมแม่น้ำบางปะกงเนี่ยนะครับก็จะเป็นไซส์ที่ประมาณนี้นะครับไซส์กำลังดีนะครับไซส์กำลังดีเลย นะครับก็จะเข้ายอทีประมาณสัก สี่ห้าตัวประมาณนี้ครับ สามสี่ตัวแล้วแต่ว่ายกทันไม่ทันนะครับนะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับพอดีผมมาสะดุดเห็นแวบๆแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าตอนเด็กๆผมเคยเอามาเล่นนะฮะไอ้ลูกอันเนี้ยผมผมไม่รู้เขาเรียกจำ จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะแต่พอเอาใส่น้ำมันจะระเบิดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเอามา test ให้ดูนะ นะครับพอดีเห็นแวบพอดีก็เลยอ่ะเดี๋ยว ย้อนรำลึกวัยเด็กกันสักหน่อยนะครับ เอ่อ ถ้ามันอ่าถ้าใครทราบว่ามันเรียกว่าอะไรรบกวนคอมเมนต์บอกใต้ใต้คลิปหน่อยนะครับ ผมจำชื่อเรียกมันไม่ได้นี่ นะครับอ่ะดูน้ำมันจะระเบิด เดี๋ยวพอมันโดนน้ำจะระเบิด โอ้ยนี่เห็นไหม <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> นะครับพอมันระเบิดแล้วมันก็จะมีเม็ดเม็ดออกมานะครับผมอาจจะเป็นด้วยแบบ วิธีการขยายพันธุ์ของมันหรือเปล่านะครับไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์นะครับแต่มันมันจะพอมันระเบิดมันจะมีเม็ดเม็ดออกมานะครับเม็ดอยู่ข้างในเนี่ย นะครับอาจจะเป็นได้ว่าเวลามีน้ำท่วมแล้วมันหรือฝนตกหรืออะไรทำให้เกิดการระเบิดแล้วก็เมล็ดขยายพันธุ์ ต้นออกมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ผิดถูกขออภัยนะครับผมนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูในตู้นะครับก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับก็ตรงนี้ผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าว่ามันคือปลาอะไรนะครับตรงนี้นะมันอาจจะขุ่นนิดนึงพอดีผมไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยวผมจะเอาเขาไปปล่อยนะครับไปปล่อยคืนธรรมชาติ นะครับก็เดี๋ยวโฟกัสมันโฟกัสไม่ได้นะครับ เอ้ยเอ้ย อันนี้ อันนี้นีออนดำฮะโดดลงมาเหรอ ปกตินีออนดำมันอยู่ตู้นี้นะครับ <laughs> นีออนดำเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยนะครับนี่เนี่ยนีออนดำผมชอบนะครับผมชอบแต่ผมผมอยากเอามาไว้ย้ายมาตู้นี้ผมตักไม่ทันนะครับผมว่าเขาสวยดี คือทรงเขามันสวยดีนะครับเนี่ยนีออนดำนะครับแต่ตักไม่ทัน นะครับก็เลยต้องอยู่จำใจอยู่ตู้นี้แล้วมัน <laughs> โดดลงมาท่าไหนเนี่ยมาอยู่ตู้นี้เฉย ผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับเฮ้ยงงว่ะ น่าจะโดดลงมานะครับน่าจะโดดลงมานี่ตัวนี้สีซีดๆเลย นะครับไม่รู้โดดลงมาตอนไหนนะครับนี่นีออนดำ นะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวค่อยประกันสรุปก่อนนะครับพวกนี้จะเป็นปลาบู่กล้วยนะครับปลาใช่ใช่ปลาบู่กล้วยนะครับเนี่ยพวกเนี้ย นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าโดนพื้นดำๆเป็นพื้นดินเป็นลายสีเขาอาจจะขึ้นจะสวยกว่านี้นะครับนี่มันเป็นพื้นทรายแล้วมันก็เลยซิดไปกันหมดเลย นะครับพวกนี้จะเป็นปลาบู่กล้วยครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนะครับอย่างอ่า นี่อันนี้บูจุนนะครับบูจุนพอเขาอยู่แบบว่า ตามที่มืดๆดำๆตะไคร่เยอะๆเป็นป่าๆเงี้ยครับสีเขาก็จะขึ้น นะครับอันนี้บูจุนก็ช้อนมาเหมือนกัน นะครับแถวบ้านแถวบ้านผมฉะเชิงเทราเรียกปลากล้วยนะครับบูจุนส่วนนี้บูกล้วยนะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยไปก่อนนะครับเพราะผมเอาลงตู้แล้วอย่างตู้เนี่ย บูจุนผมเอาลงไป สามสี่ ตัวล่อกุ้งผมเกือบจะเกลี้ยงตู้ครับคือกุ้งต้องซ่อนนะครับไม่งั้นออกมานี่โดนนะครับโดนออกมาหน้าตู้นี่โดนนะครับก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไว้มีโอกาสค่อยทำตู้ปลาบูแคะแยกต่างหาก นะครับก็เท่าที่เจอแถวบ้านผมก็จะมีสองสายพันธุ์ละนะครับบูจุนกับบูกล้วยอ่ะทีนี้กลับไป นะครับมาดูตู้นี้นะครับแน่พระเอกของเรานะครับซิวควายนะครับน้ำอาจจะขุ่นนิดนึงนะครับพอดีผมเพิ่งตัดแต่งต้นไม้นะครับจะทำเป็นพุ่มให้มันเป็นพุ่มนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ในอนาคตนะครับอันนี้จะมีสอง สอง สองล็อตนะครับก็คือล็อตแรกสีมันจะเข้มกว่านะครับพวกมามารอบแรกที่ผมไปช้อนมานะครับไปยกยอมามันจะสีเข้มกว่าไหมฮะแล้วลายมันจะขึ้นนะครับส่วนวันนี้ของวันนี้ยังจะสีจืดๆอยู่ นะครับเนี่ยพวกของวันนี้จะสีจืดๆแล้วก็มีเกล็ดเกล็ดหลุดอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตอนอยู่อยู่บนยอไอไอตัวตะข่ายยอมันขูดเกล็ดนะครับ เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีหลุดเดี๋ยวเขาก็ปรับสภาพนะครับเกล็ดอะไรก็จะงอกกลับมาปกตินะครับส่วนพวกที่อยู่นานก็สีนี่แจ๋วเลย นะครับแล้วก็เริ่มชินคนครับเนี่ยอย่างตัวนี้หางออกแดงๆนะครับเหลืองหางออกแดงๆแล้วก็เริ่มชินคนแล้วนะครับคือเวลาอันนี้อันนี้ คืออย่างสมมติถ้าเดินมาใกล้ๆเนี่ยเขาจะเริ่มมาว่ายว่ายนะครับเพราะว่าผมให้อาหารนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเทสให้อาหารให้ดูนะครับ ให้เป็นอาหารกึ่งลอยกึ่งจมนะครับอ่ะ พวกรุ่นเก่าจะกินนะครับรุ่นใหม่อาจจะยังตื่นๆอยู่ เห็นไหมฮะรุ่นรุ่นเก่านี่โอ้โหเจนจัดเห็นไหมพวกสีเข้มนี่กินแบบเจนสนามมากนะครับ นะ โอ้กินดุเหมือนกันวะแต่ว่าพวกมาใหม่ยังตื่นๆยังไม่ปรับสภาพนะครับก็ยังชินแบบระบบธรรมชาติอยู่ นะครับแต่ว่าพวกรุ่นเก่านี่ก็อยู่ได้มาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะนะครับเขาเขาชินคนละนะครับ เดี๋ยวให้อีกอ่ะอีกน้อยนึง อ่ะตรงนี้ จะได้จะได้ไหลไปกลางๆตู้อ่า ฟึบ โอเคนะครับนี่ สุดยอดเจ้าเลย เดี๋ยวผมน่าจะไปช้อนมาอีกผมอยากได้ อยากได้เยอะๆนะครับแต่ว่าผมจะช้อนที่คลองแหละเพราะว่าฝั่งฝั่งบ่อมันตัวใหญ่นะครับฝั่งคลองมันไซส์กำลังดีนะครับเนี่ยเนี่ยฝั่งคลองมันจะไซส์ประมาณนี้ นะครับไซส์กำลังดีเลยนะครับแล้วก็อ๋ออีกตัวหนึ่งปลาเข็มปลาเข็มผมชอบมากเลย นี่นี่ น่ารักอ่ะจริงนะครับผมว่าไม่มีพิษมีภัยว่ายผิวน้ำอย่างเดียวนะครับปลาเข็มนะฮะ เนี่ยนะครับมีอยู่บนนี้อ่ามีทั้งหมดห้าตัวแต่ผมพยายามช้อนช้อนไม่ค่อยทันนะครับอยากได้มาเพิ่มอีกสักห้าตัว นะครับช้อนเขาไม่ทันเท่าไหร่นะครับต้องแบบเร็วมากต้องเอาสวิงไปวุบนะครับที่ผิวน้ำเลย นี่ตัวนี้ตัวนี้สวยนะครับหางออกแดงๆนะครับผมยังแยกแยกเพศไม่ค่อยเป็น นะครับยังไม่รู้ได้ศึกษาลงลึกนะครับว่ามันแยกเพศยังไงตัวนี้หางออกเหลืองๆนะครับปลายหางเหลืองผมก็ไม่รู้เขากินอะไรเป็นอาหารนะครับอาหารเม็ดก็ไม่กินนะครับแต่ก็ว่ายอยู่ผิวน้ำเนี่ยอาจจะกินพวก อะไรเล็กๆในน้ำหรือเปล่าแต่ว่าเห็นมีเขาตอดตอดตะไคร่ข้างตู้อยู่นะครับเอาปากแหลมๆนะติ๊กติ๊กติ๊กนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเขากินอะไรเหมือนกันนะครับนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆจากชาวร็อคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ชาวร็อคต้องไปแล้วเดี๋ยวไว้พบกับคลิปชาวร็อคบอกไม้น้ำใน อี พี ถัดไปว่าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับผมไปแล้ว yeah.
ชาวร็อคบอกไม้